คือ คลิปนี้ครับผมมาอยู่กับ เหลียวบุรีรัมย์ครับผม ถือว่าจบแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับการวางท่อให้เจ้าของแปลงครับเนาะเราวางให้ 2-3 จุดครับ แล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ให้ท่านเล็กน้อยเนาะ ที่เป็นพื้นที่นอกเหนือจากโครงการ3 ไร่ครับท่านขอมาก็ ช่วยท่านไปครับถือว่าช่วยเหลือกันครับนั่นก็ดูแลเรื่องอาหารการกินเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ดูแลทีมงานพวกเราตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานจนถึงวันสุดท้ายครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับก็เลย ช่วยๆกันไปครับผมเนาะอันนี้ก็กลบท่อให้ท่านครับ แล้วก็น่าจะจบแล้วครับวันนี้จะได้ย้ายทำการครับเนี่ย เลยได้ถ่ายยูทูบวันนี้ธุระมากมายครับเนาะไม่ได้มีเวลา เรื่องของการดูแลเจ้าเหลียวเลยวันนี้ งานก็ น้องก็จัดการแต่เช้าทำเองทุกอย่างครับแปลงนี้พวกเราทำงานอยู่ที่3 วัน ครับ3 วันนิดๆครับเนาะ3 วันครับผม ถือว่าสุดยอดครับเหลียวบุรีรัมย์ของเราไม่ทำให้ผิดหวังครับ กับการ control เจ้า XCMG XE 215C ครับ ถือว่าได้ใจมากๆครับเนาะ เป็นทีมงานของพวกเราที่ เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่อีกหนึ่งหน่วยครับเนาะอีกหนึ่งหน่วยของเราที่ มากด้วยความฝีมือแล้วก็ทักษะในการขับการ control เจ้า XCMG ครับเนาะ แล้วก็ฝีมือถือว่าเยี่ยมยอดครับพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วครับเนาะ เหลียวก็ได้พัฒนาตัวเองมากมายครับเนี่ยมาขุดโคกหนองนาของกระสังครับจะได้สร้างชื่อตัวเองครับผมเนาะ รูปแบบบ่อตรงนี้ก็จะเป็นแนวยาวเหยียดนู่นครับเนาะถึงน้องวัวทางนู้นครับเนาะนี่แล้วก็มีบ่อ2บ่อคลองไส้ไก่2เส้นครับเชื่อมระหว่างบ่อที่1 2ครับซ้ายขวาครับแล้วก็มีคันนาทองคำอยู่3จุดครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางครับถือว่าสุดยอดมากๆครับแปลงนี้เจ้าของแปลงท่านถูกใจครับว่าทำให้ท่านได้ถูกใจก็พวกเราก็ขอบคุณท่านมากครับที่ดูแลพวกเราแล้วก็ขอบคุณคำติชมครับการดูแลอย่างดียิ่งครับเนาะ ให้พวกเราครับขอบคุณมากครับผมอยู่แปลงนี้ขอบคุณมากๆครับ ถือว่าขอบคุณ พี่ทั้งสองท่านครับพี่อดิศักดิ์และก็ภรรยาของท่านครับเนาะที่ดูแลพวกเราครับ ถือว่างาน ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วครับ นี่ฮะ ท่านก็ไม่อยากเอาต้นอะไรออกครับตรงนี้อาจจะเคลียร์ไม่สวยครับติดต้นไม้นิดหน่อยครับท่านก็จะเอาจอบเคลียร์เองนะมั้งครับตัวนี้เนาะเคลียร์เองเพราะว่ามันตัวติดต้นไม้ตัวต้นไม้ท่านเสียครับการปลูกต้นไม้ก็ปลูกยากเลยเนาะนี่ฮะเหลือไม่เยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยๆฮะ ถือว่าดินมีแค่ไหนแค่นั้นครับเพราะว่าเนื้อดินไม่เยอะเนาะพูดตามดินกันเนาะ ดินไม่เยอะก็ กลบได้ไม่สวยเคลียร์ได้ไม่เต็มที่ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันครับผม ก็แปลงให้เอา มีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่ให้พวกเราทำครับคือเอาโพนออกครับท่านบอกว่าเอาโพนออกให้หน่อย ก็โอเคครับมีปัญหาครับ การเอาโพนคัดลวงงูว่างั้น ทำให้ฟรีครับผมทำด้วยใจครับผมการเดินทางออกไปข้างนอกก็ ถือว่า เป็นเพียงแค่นี้เราช่วยกันได้ครับ นี่ฮะเราให้ดูตั้งแต่ปุ้งกีแรกจนถึงปุ้งกีสุดท้ายของการทำงานในแปลงครับเรียบร้อยครับเนาะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมกับผลงานโคกหนองนาโมเดลของเราครับมาดูเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ของเราครับ เคลียร์ ต้นไม้ครับเนาะ นี่เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ เอาแค่ เอาต้นไม้ไว้เอาแค่ตัวเศษๆออกอย่าให้มันรกก็พอดึงให้แกหน่อย ก็เสร็จแล้วแหละ ภารกิจ อันนี้ภารกิจช่วยชาติกับภารกิจช่วยท่าน ไม่ยากครับกับเจ้า XCMG ตีป่าครับแล้วเครื่องใหญ่พละกำลังมหาศาลครับแล้วก็ เรื่องของบูมอาร์มที่ยาวแล้วก็ความพละกำลังที่ เหลือเฟืออยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับแค่นี้ ถือว่าช่วยเจ้าของแปลงไหมครับ ก็ท่านก็กลัวงูครับผมเพราะว่าตรงนี้งูใหญ่แล้ว งูจะมาอยู่ เราก็จะได้ทำการย้ายครับ ก็จะบ่ายครับก็ถือว่ายากนิดนึงนะ งานวันนี้ก็ ถือว่า หนักสำหรับพวกเราครับ ปักแปลงสองแปลงครับวันนี้ กลัวครับกลัวมีงูออกมาครับ ค่าจ้างเขาก็หมดเป็นพันแล้วครับ แต่เราทำให้ฟรีครับผม ครับ เจ้าเหลียวทำลายโคนครับ เอาอีกนิดนึงนี่เหลือต้นสะเดาไว้ให้แกก็ได้เนี่ยเอาตัว แค่นั้นแหละพอละพอละดึงแค่นี้ก็จบละ มีรกครับเนาะว่าให้ช่วยจัดการ เราช่วยด้วยใจครับเนาะ นี่ฮะ โอ้เรียบร้อยครับผม เครื่องจักรขนาดใหญ่ครับทำงานแค่นี้ถือว่าสบายมากครับ เนี่ยถ้าใช้คนตัดเนี่ยโอ้โหเป็นวันนะครับไม่จบนะครับ เรียบร้อยครับถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผม เอาใส่ขึ้นรถไปเลย เดี๋ยวพี่ค่อยขับมาเอาพามาเอารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้แปลง3ไร่แปลงของกิติศักดิ์ครับก็ขอบคุณพี่กิติศักดิ์แล้วก็ภรรยาของท่านและครอบครัวของท่านครับดูแลพวกเราอย่างดีครับเนาะ อาหารอุดมสมบูรณ์ครับกินทุกวันครับเหลียวบอกกินแกง จักแกงอะไรทุกวันเนาะ <laughs> กินน้ำอารมณ์จนอ้วนว่างั้นเนาะก็นี่ครับขออนุญาตขอรูปพี่เขาสักนิดหนึ่งครับเนาะขอบคุณพี่มากๆนะครับเนาะนี่สวัสดีครับ
ใจไปเต็มร้อยเลยค่ะ
แน่ขอบคุณพี่มากๆครับผมก็คลิปหน้าก็จะพาไปชมแปลงของบ้านกะลันครับเนาะคลิปนี้ก็ถือว่า สวยสมบูรณ์แบบครับถูกใจเจ้าของแปลงครับเนาะนะฮะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ